นี่ครับ อืมแบบเข้มข้นเข้มข้น เพิ่งน้ำแกงมันก็ เข้มข้นเลยนะหนืดๆเลยนะ อือนัว แบบใส่น้ำบ่หลายนะอุจุอุจุ อืม นัวนี่ออกฮอดก้น เนี่ย มามาครับพี่น้อง อุ้ยสูตรเข้มข้นครับ อ่อมหอยอ่อมหอย โอ้โห สุดยอด สูตรเข้มข้น มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ สิพามากินเมนู อีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ ก็สวัสดีเนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่าน อีสานกินเรียบสิพามากินอ่อมหอยอ่อมหอยนา หอยนาหรือว่าเป็นหอยโข่งนาที่ก็เจ้าเอิ้นนะ บางบ้านก็เจ้าก็เอิ้นหอยนาอันนี้หากินยากครับอันนี้ได้มาฝากซื้อมาจากกาฬสินธุ์ นะครับนี่ได้โลนึงตัวบ่ใหญ่ดอกตัวกำลังอ่อมนี่แหละนี่ประมาณนี้ครับ มาครับมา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 แต่อยู่อยู่แถวบ้านนี่ อ่า บ่มีแล้วนะหอยนานี่นะ มีแต่หอยเชอรี่ มาลุยเลยดีกว่าครับ นี่ อืม เอ้าไม่ไปใส่นอกบ้านเนี่ย จุบบ่ได้คือหอยจูบครับ ไม่จิ้มเอา สุดยอดครับโดนๆได้กินเถอะ หอยนี่ แซ่บหากินยาก หมาเห่าอีกแล้ว ไก่หอดยามมันละ ว่าสุดได้หน่วยไงมา ลวกจิ้มน้ำจิ้มนะ บ่มีได้หน่วยน้อยมา หน่วยน้อยก็เลยออมด้วย อืมบ่ตายบ่ทันตาย <laughs> อืม นัวนัว เหนียวนี่ ตุ๋ยมันเบิ้ง อืม อืมสมซื้อข้าวเหนียวเลยข้าวเหนียวอะ ตอนตะไคร้ครับตอนตะไคร้ ผักอันนี้ โอ้หน่วยใหญ่กว่านี้ได้การเลยนี่ อืม เสียงดูด อืม แซ่บครับ โดนๆได้กิน ส่วนมากได้กินแต่ หอยเชอรี่ อืมข้าวเหนียวติดมือครับ สมชื่อข้าวเหนียวครับ ตัวใหญ่มาต้มกินกับตำกอตำหุ่งเนาะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บ มันหน่วยใหญ่มั้ง อืม อืม เลียนิ้วเลียนิ้ว มันแซ่บกว่าหอยโข่งนะ หอยโข่งหอยปังบ้านเฮา หอยโข่งมันสิออก แหย่ๆคือคือ นิดนึง แหย่ๆอันนี้มันสิเนียนไปเลยนะมันสิบ่แหย่ อืม มันหน่อยๆพอเนาะ อันหน่อยๆทำนี่ยังแพงอยู่ อืม คัน น้ำบ้าน ผู้ใดมี ยังหลงเหลืออยู่คอมเมนต์มาบอกกันนะเด้อครับเด้อ แต่อยู่ทั้งบ้านนี่เบิดดับดับเขาเอิ้นว่าหยังดับแนวไปแล้ว สูญพันธุ์ไปแล้วนะ อืม อืม หน่อยหน่อยโพด เอา เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้อีสานกินเรียบ จั่งใดก็ ขอฝากไว้แหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวรอบหน้ามี เมนูเด็ดๆเดี๋ยวสิมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งสู่พี่น้องกินแซ่บๆเด้อครับเด้อ มื้อนี้ไปแล้วครับ